อุ้ย ปลาน่าจะอุ้ย ไงเล่าโอ้โหนะนะครับ ฝั่งนู้นไม่มีกัดไม่มีไล่เลยใช่ไหมอุ้ยโอ้ โห
ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับกับการตกปลาช่อนข้างทางด้วยเหยื่อปลอมครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะใช้เหยื่อค่ายดังที่เป็นกระแสในตอนนี้เลยนั่นก็คือเหยื่อของค่ายนานิกอามันโดนั่นเองนะครับโดยที่เราจะนำเจ้ากิ้งก่าคู่นะครับอ่าทวินกิ้งก่าคู่ที่กำลังร้อนแรงในตอนนี้เนี่ยมาตกปลาช่อนข้างทางกันนะครับผลประกอบการวันนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับแต่บอกเลยนะว่ามีปลาใหญ่ไซส์โลแน่นอนนะครับคลิปนี้มาติดตามกันเลย
Okay.
เราต้องอยู่ฝั่งนู้นวันนี้ถูกแล้ว ตีเข้ามาฝั่งนี้ ขี่ เสียงดังบุบ น่าจะอยู่อ่ะ อุ้ยไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่ ตัวไม่โต เฮ้ย อะไรวะ อะไรของมึงเนี่ย อุ้ย นี่ ใช้โอเคอยู่ หมามันลมย้อนนะเดี๋ยวผมเอากิ้งก่าดีกว่า มีน้ำหนักหน่อยนะ มันจะตีได้ไกลกว่า ตีเลาะตะลิ่งมาก่อนนะครับ แปะลิงมาแล้วครับ ปลาน่าจะอุ้ย ปลาน่าจะอุ้ย ไงเล่าโอ้โหนะนะครับ โอ้โหใหญ่ โอ้โหครับใหญ่ครับกินกิ้งก่าครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหกัดไม้ อ้าวเหี้ย มันกัดไม้ครับนะ แต่เหยื่ออยู่ในปากแล้ว ทุลักทุเลเลย โอ้โหโคตรฉลาดเลย อ้อมนะ ทุลักทุเลมากครับ นี่ครับนะนะเอ้า โอ้โห โอ้ โห โอ้ยดันโลครับตัวแรก สุดยอดนะครับกิ้งก่า โอ้โห ดันโลครับตัวนี้ ดูไซส์ครับ สุดยอด โอ้โหกำลังจะพูดเลยว่ามันต้องอยู่ เลาะหญ้าครับนะนะดูครับ เข้าลิ้นนะตัวนี้ สุดยอดครับ เดินมาเป็นกิโลแล้ว ครึ่งกิโลได้ไหมที่เดินกันเนี่ย นะ เดินมาครึ่งกิโลแล้ว ยังไม่เจอปลากัดเลยครับ ปลาช่อนนะ อืม อ๋อ ใช่ จอกไหนเยอะ อืม โอ้ที่สวยมาก แต่ว่าปลาก็หมดแล้ว อืม สวยมาก หรือต้องมาเช้าวะหมู ใช่ ใช่ ลูกปลาเยอะมาก <laughs> แต่ฝั่งนู้นยังไม่เดินใช่ไหม เหรอ อืม เห็นเลยแต่ตัวไม่โตหรอก ถ้าเหยื่อปลอมไม่กิน อืม หมายสวยๆ <laughs> ฝั่งนู้นไม่มีกัดไม่มีไล่เลยใช่ไหมอุ้ย อุ้ย กบยาง โดนแล้วนะกำลังจะกลับเลยฮะ โอ้ ดียังเปิดคลิปทัน โอ้ โห โอ้โห สุดยอด อู้ผอมไปหน่อยนะแต่ว่า โอเคเลย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ ที่เดียวกับหมูเลยมั้งนะ นี่ครับ กิ้งก่านะครับ นึกว่าจะไม่ได้ช็อตสวยๆซะแล้ว สุดยอดครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับทริปปลาช่อนล่องแหนและล่องสวนนะครับ ผลประกอบการก็ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับเอ่อล่องแหนเนี่ยสวนแหนเนี่ยได้ไปหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ล่องสวนอีกสองตัวไซส์ดันโลนะครับกับเจ้าเหยื่อกิ้งก่าทวินนะครับของค่าย Armando นะสุดยอดจริงๆครับ ก็ยังไงก็ฝากน้าๆนะครับช่วยกันกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเจอกันหมายหน้าคลิปหน้าจะตกอย่างไรก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับ